ในทุ่งนามีหุ่นไล่กาตัวหนึ่งยืนอยู่มันทำหน้าที่ไล่กากินข้าวในทุ่ง แต่มาวันหนึ่งมีอีกาตัวหนึ่งบินมาหามัน แล้วพูดด้วยเสียงเจ้าเล่ห์ว่า หุ่นไล่กา ฉันมีข่าวดีที่จะบอก ถ้าเจ้าฟังฉันเจ้าจะมีชีวิตจริงๆ และไปอยู่กับคนในหมู่บ้านได้ หุ่นไล่กามองอีกาแล้วถามด้วยความสงสัย จริงเหรอ วันต่อมาหุ่นไล่กาลองบอกคนในหมู่บ้านว่า ฉันมีชีวิตจริงๆนะ แต่เมื่อพูดไปแล้วทุกคนก็หัวเราะและเดินจากไป หุ่นไล่กากลับมาหาอีกาแล้วถามว่า ทำไมทุกคนไม่เชื่อฉัน อีกาตอบว่า แค่พูดไม่พอ เจ้าต้องทำให้พวกเขาเห็นจริงๆ หุ่นไล่กาจึงพยายามทำตามคำแนะนำของอีกา แต่มันก็ไม่สำเร็จทุกคนยังมองว่ามันเป็นแค่หุ่นไล่กาเหมือนเดิม สุดท้ายหุ่นไล่กาก็รู้ว่าการโกหกไม่ทำให้มันมีชีวิตจริงๆได้ มันเข้าใจแล้วว่า ความจริงเท่านั้นที่ทำให้เรามีค่าจริงๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การโกหกไม่ทำให้เรามีค่ามากขึ้น ความจริงคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นตัวของตัวเอง ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึกดีลองมาค้นหาเรื่องราวน่ารักน่ารักอื่นๆในช่องของเราดูนะ ใครจะรู้ว่าอาจจะมี